ဉာဏ်လေးဆိုလို့ရေးတာအရင်ကဟိုမ Emotional ဖြစ်တဲ့သမလေးကညီလေးတစ်စင်းကတော့ဆိုစာသားတလုံးယူလိုက်တိုင်းအရင်အိမ့်ပဲရှိရဲတတိယအငယ်လေးတစ်စင်းကတော့တုံးနေတဲ့ဆင်းလေးတော့သူတို့ဆိုတဲ့အချိန်တိုင်းမှာလေသူတို့ရဲ့မျက်လုံးလေးကြီးကြတဲ့အချိန်တိုင်းမှာရောတစ်စင်းလေးနဲ့ရောဘယ်လောက်မှကွက်ကြီးကြပြီးရောလေဉာဏ်ကအဲ့အချိန်ကတော့တကယ်ဘာမှမသိအောင်မရအောင်ပါတော်တော်ဉာဏ်ဉာဏ်ဟုတ်တယ် ทดี้เล่เดบบเนาะนอดานอแมน่แสวยแนแพลนเลชี่เดบบเนาะมีอัลลูต้ลงแบบบเนาะแทดี้เดะว่มนแพงแล้เราดีนี่มามมีแน่ยยงวันน้าแดีเดีวมีเจ้านาดีตุยาสักชนะเนนลิลี่มงเลสายแน่น่ลิลี่ตัจาลงน่สายแน่ใช้มาปุ่นแ่ปีด้วย่าเน่ารักจริงๆแล้วก็เห็นทุกคนแบบยิ้มมีความสุขกับขนมที่เรามาให้ก็รู้สึกตื่นตันใจมากนี่ที่เรารองไห้เลย เอายังเปลี่ยวด้เลยดินามาอันรูละเล่าตุยาบันน้อก็เลีเลี่ยอ่ะเปียงเลีเลี่ยตยาละเลยเอายังวันดาได้เลยน้องเนาอ่าดูลมีว่าเมาเลีเลี่ยวเว็บเวบได้เฉยมากกเลีเลี่อาโกล่ใส่ชนะได้ตุย่าละซีโอเหล่ามันเยี่ยบจ่าเลยก็วันนี้ได้ทําบุญอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างจริงจริงทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานทํากับขา คุณน่ารักมากน่ารักจริงๆแล้วก็เห็นทุกคนแบบยิ้มมีความสุขกับขนมที่เรามาให้ก็รู้สึกตื่นตตนใจมากที่ที่เรา้องไห้เลยแต่ว่าอเยี่เปียวเด้เลยดีนะมาอลูรุหลานเล่าตุย่าวันน้องก็ลีลิ่วอ่ะเปียวลีลิ่วตุย่าละไอเยี่ยมวันดาเด้ในน่าวดอะ่ดิลลี่ว่าโมงลีลิ่วเววิเด้วยเฉยมากกลีลิ่วแล้วก็ลงใส่ชั้นดาตัวยาละซีโอเรามาเยอะแยะจยาเนี่ย วันนี้ได้ทําบุญอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างจริงๆทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานทํากับทาดพิพิทโธยอ่าพิพิทโธยแล้วก็วันนี้มาเองส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีไปทําบุญมาจากกับเชดี้ด้วยแล้วก็ีด้วย ก็ก็อ่าตู่เมียนมาปู่มาอกุ2รอบซีโอหล่าจ๋า3เยบ่เนาะไอ้นี่3เยสะလုံးมาอกุลงอลุเลุเตะปฐมาณีก็ดผึผึถွေเนี่ยมัมม้าผึผึถွေเนี่ยอลุเลุไลเตะบ่เนาะนาวเนาะนี้มาสุอย่างจ้องมาโกดายลาเดมีมีเนี่ยทะดีได้ลาเดบ่เนาะนาวดนาวมะเน่แผ่สุอย่างแลแพลนเล่ชีเดบ่เนาะอะมิอลุตั้วเลุเมบ่เนาะทะดีเดบ่มะเน่แผ่ သောဒီနေ့မာမိမိနဲ့အရန်မနာတယ်ဒီလိုမျိုးကြောင်းလာလေးတို့တွေ့ရဆိုတော့စိတ်ချမ်းသာနေเนาะဘယ်လဲကလေးလေးမှုန့်လေးစားရတယ်လို့လေးလေးကြားလုံးလေးစားရတဲ့အချိန်မှာပိုတဲ့ပျော်သွားတယ်တော့ ကြောက်နေတဲ့ကလေးတွေဒီဟိုကြောက်နေ CO ဆိုလို့ရင်လည်းဒီအရန် emotional ကိုထိုးသွားတာပေါ့။အားလေးကိုမြင်ပြီးတော့စိတ်လည်းမကောင်းအောင်ပြီးတော့ကလေးလေးတွေကိုမြင်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့လေသူတို့ချင်းစွဲရဲ့အချိန်မှာလူ့ကလေဘလုံးမမြရတော့အဲ့လိုအရန်ဟိုမှာအာအချိန်လည်းမကောင်းအောင်ပေါ့เนาะပြီးတော့ပျော်လေးပျော်ရယ် one လေး one တာရယ်ပြီးတော့အားလုံးကလောလောကိုစိတ်ဘယ်လိုပြောမလဲ။အားရပါရစားရယ်ဆိုလေအရန်ဟိုမှာပို့ပျော်ရယ်ဟုတ်တယ်။ CO ဆိုပြောတဲ့ ice cream ရေခဲချောင်းလေးကိုလှူရှင်တယ်။ဒါပေမဲ့မမြင်မမြင်ဘောเนาะအာ เออตัวคืออะไรตัวย้อยน่าจะเข้าเปียนอะไรนี่นยีแกมโมลิลีลูเชนเด้เนาะพี่เกบในใจมีความรู้สึกอะไรถึงได้แบบมีน้ําตาออกมาอะไรเงี้ยรู้สึกปลื้มรู้สึกแบบขอบคุณตัวเองที่ได้มาที่นี่แล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากๆที่เห็นเด็กๆเรารู้สึกว่าแบบได้เห็นรอยยิ้มของเขาแล้วก็เหมือนเขามีความสุขอะไรเงี้ยเวลาที่ได้รับขนมอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เลยแบบเหมือนสะท้อนตัวพี่เองว่าแบบรู้สึกว่าแบบ อยากจะเก็บตังค์มาเยอะๆอ่ะไม่อยากใช้แบบฟุ่มเฟือยแล้วอ่ะอยากแบบว่าเอามาไว้แบบให้เด็กๆดีกว่าอะไรเงี้ยมันมีความสุขแบบออกมาเจ้าเด้แล้วจู่ก็เอายาซี่แบบว่าซี่นะว่าบอนนอกกันเลี้ยปลิวเล็กๆด้วยยาแต่ตัวนอารักกูกูแล้วจู่คิดถึงเต็นแล้วแหละกูที่มาสอยเพราะใส่ในเด้แทนเต้มาบอนอกที่ะมีโอกาสเลี้ยงเลี้ยงพี่อันดีล่าจู่จ้าลูกสาว เปล่าเลยเีล่าเลยก็เลยเรียนมุกเรียนยาเลยอันนั้นเลียนโลยาเลย่็เลยอะเปียวเลยเพื่อนใช่ไหมถึงจะตอบเต็มขนาดะอ๋อความทรงจำที่นี่ที่รู้สึกประทับใจเลยกับการได้อยู่กับเด็กๆมีอะไรบ้างสักหนึ่งอย่างอะไรที่เราตอบตอนน้องน้องร้องเพลงอ๋อใช่เป็นผู้ชายก็แทบกั้นไม่อยู่เหมือนกันแบบน้ำตาจะไหลแต่ว่าก็เก็บทรงไว้ใช่ก็ กลีลีจะเชินสู่ได้เฉยมาบนนาอโอ้เยี่นลงมาพี่พี่โอ้อัแต่มนพี่พี่บนน้จายาได้เฉยมาสวยตุ้ยเซ่ตุ้ยลงมาไทยเมาไหน่บุจะเป็นแม่สู่อี้อาณาลกบ่เมีอ็ยไทนียีจเชิสู่ได้เฉมาสตโต่ชนดว่าแล้วก็พี่ล่ะเหมือนกันรู้สึกพอน้องตอนแรกอ่ะก็คือแบบร้องให้แล้วนะแล้วพอน้องรองเพลง่ะมันเหมือนปิติมันเหมือนปื้มยินดีแบบ คือเราเราแฮปปี้ที่เราได้มาที่นี่จริงๆแบบว่าคอมพิวละใช่คอมพิวแล้วอ๋อก็คือตุกปิตี้เพี่อแ่บอเนาะหรือเอากลีตเชนสูดได้เฉยมาสุยอ๋อล่าละมะม่าบอเนาลาัวได้เฉยมาสุยต่อต่อวีด็อบ่ยชิ่นัว่าเาคุณน่าเรามาเปียนคูเปียนในเดิมไหมดีอันเนสซาบอเนาะภาษาของเยชเชวตาโตมิโดอ่าอรมสู้มิโดอามยาจิโกเปลี่ยนลุนไนอ่ะโจซาแม่ลืยเดือ ဆိုလို ਾਇ တခြင်းလေးဆိုလို့ရှိရင်လေဒါအရန်ဟိုမှာ emotional picture တခြင်းလေးရောညီလေးတခြင်းတော့ဆိုစာသားတလုံးညှိတိုင်းအရန်အိမ့်ပဲရှိရဲခဒီလည်းအငယ်အိမ့်တခြင်းနဲ့တုံးမိတာတခြင်းလေးဆိုတော့သူတို့ဆိုတဲ့အချိန်ကလေးသူတို့ရဲ့မျက်လုံးလေးကြီးကြတဲ့အချိန်ပိုင်းရောတခြင်းလေးနဲ့ရောဘလုံးကကွတ်တီးကြပြီးတော့လေညဲဟိုမှာအဲ့ချိန်ကျတော့တကယ်ဗာနေမှာဂိမ်းမြအောင်ပါခင်ဗျာအရန်အရန် ประบการณ์กับการได้ทําบุญกับประเทศเมียนมามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทํามาที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็มีแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งเนาะมีตอนเมื่อมีแผ่นดินไหวหนึ่งครั้งแต่ว่าเรื่องทําบุญเน่ะเราทําตลอดโดยการที่จะผ่านบางทีอาจจะเป็นมิน่บ้างเป็นชิตที่บ้างเป็นทางเป็นแม้ก็แม้แต่น้องนางชูก็ผ่านมาแม้กระทั่งทำบุญที่วัดก็ไปทํ่จนอันนี้เคยทําบ่อยมากแต่ว่าครั้งนี้เป็นการที่ เราพอมีเวลาแล้วได้มาเองใช่ได้ลงพื้นที่เองเลยก็เลยก็เลยอาศัยเวลาในช่วงนี้ที่พอมีเวลามาลองดูมาลงพื้นที่เองด้วยเพราะแต่ก่อนก็คือจะผ่านทางเฮดดี้อย่างเงี้ยด้วยแล้วก็ผ่านทางอินแบบพรีเซนเตอร์ของเราด้วยใช่ก็เอามีอะไได้อันูุนเราเดบบล์เนาะเงินเหรียญท้อแล้วเราเจ๊บผู้หญิยางพญาเจ้ามาเนาะมีอะไรเราเดบบล์เนาะโอินฟลูเอนเซอร์แบบีพี่ๆบบลเนาะนอโลพรีเซนเตอร์มาพี่พี่เดบบล์เนาะเฮดดี้มาพี่พี่แล้วก็มิว အလှငွေပေးပြီးတော့အလှလုပ်ပါရပါတော့နောက်တော့အာဒီနေ့မှပထမဆုံးပေါ့ဒီလိုမျိုးလာကြည့်ရတယ်လာတွေ့ရတယ်ပထမဆုံးရက်မီကေရက် brand လေးပါချင်းဟုတ်ကဲ့မြင်လို့ဆိုလည်းလေတကယ်စီးဘက်ကနေပြီးတော့ ชิเตเนี่ยก็ดูไปตั้วทําทําได้เนาะดูดําเนินเนี่ยอ่าโหตั้งกันไล่อยู่ยายได้ดังแม้ที่รู้ตะที่ตัวไปแล้วโกรายอ่าชิเตดูเนี่ยละเทียวซ้ําไปแล้วดูท้ายเนี่ยทีนี้โซเลเองก็ซ้ําไปบางส่วนนะลงละติวาหล่าเนาะมาดูดิเนาะละติวาหล่าลงว่าอย่างนั้นเราจะเผยให้ทราบกางนะพี่ว่างามีนนี้ก็โกรายซ้ําดูว่าก็พูดไปแล้วปฏิติขึ้นเอซีก็เลยเชื้ออายิตะเนี่ยอ่าขอบขอบคุณที่บาบาให้บริจาคของตอนทําบุญภานินใหม่ Thank you เจริญนิบาเต โย่ไม่ทักทรงมากุกุรุพอมากุกุรุพอยักษ์สิกล่าวจี้ไปบ่สิยักษ์ไม่กล่าวจี้เลยสิแกะเดโบสิแกะโต๊ะเตออมยาซีสูโบต๊ะออมยาซีสูยักษ์สิยามายักษ์ยาบ่สิโอเคมีเมียดอมิเกลยาแบรนด์ก็ดอทายมีมาซวยอะยันปอกเต <icana> <naj bum S 1> คือชื่อดังอยู่แล้วมิกเกลนะคะในไทยเป็นแ <Five S 2> บรนด์ที่แบบดีมากแล้วก็อเยีเก้าแหน่โลดดียแบรนด์เลยซาซทว่าโอกูบาลลแซนเน่ชฉยมาสุดอเยเดบอจ้าตัวบิ KY ๊ดอควินต้าเลว่าเนอเอนบาลลัยพีเซนตาพีชนเดอร์ลูกซาเบียวเลด่าซ่าตัวไลชฉยมากูเหล่ยอายุเ่เล่ยตุ่ตู่สุดแล้วต่เงยยิ้มลงสุดล้วเลยอเลสโซย์โคลาบิดอคู่ที่บอลเนาะตู่ အလူလီလောက်ကြအတူတူအလူလီလောက်ပြီးတော့တူတူဟိုစီးပွားရေးတွေလောက်ကြရပါဟာကန်စီယာကောင်းတယ်เนาะပျော်စရာရအရန်ဘုံမှာပျော်စရာကောင်းတယ်ထင်ရဆိုလို့ရှိရင်အငဲရဲမန်နီဆန်းတို့အဲမန်နီဆန်းဆိုလို့ရှိရင်ဒီအငဲရဲစုံရရတယ်ဒီကုပ်ပွဲပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီကုပ်အလှုပ်ပွဲပဲဖြစ်ဖြစ်ထိုင်းပါရွေးမှာရတယ်အငဲရဲလောက်တွေလောက်ရတယ်တကယ်အရန်တွေ့စရာကောင်းတယ်ဒီကုပ်နဲ့လောက်ရရတာလေပရက်ရှာလုံးဝမများဘူးထိုင်းသွားရဟုတ်မနေ့ကညီညားတိတဲ့ရုပ်ရှင်တွေရိုက်ကြရယ်ပျော်တယ်ပါတယ်သွားတယ်လာရယ်စိုက်ရယ်တော်တော်မိသားစုလို့ပဲတကယ်လုံးဝပရက်ရှာလုံးဝမရှိဘူးတယ်အဲ့ဒ บอกว่าเราอะมีความสุขมากกับการที่เราได้มาแบบร่วมมือเป็นครอบครัวเดียวกันเลยกแล,แล้วอีกอย่างคือพี่เก๋กับพี่โดเนี่ยเป็นแบบเหมือนวัยรุ่นวัยเดียวกันอะเจนเดียวกันก็แบบสนุกกันไปใหญ่เลยอะไรี้ยขอบคุณค่ะจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นการขอบคุณซะมากกว่าขอบคุณเป็นการขอบคุณซะมากกว่าเพราะว่าจริงๆการที่เราอยู่ตรงนี้ได้นวันเนี้ยก็คือมีทั้งลูกค้ามีแฟนคลับนะครับมีหลายๆคนนะครับที่ รู้จักเราในเมียนมานะครับแล้วก็จริงๆเมียนมาเป็นประเทศที่น่ารักมากยังพูดเหมือนรอบที่แล้วเลยว่ามาที่หดคือทุกคนเป็นนี่ทุกคนยิ้มทุกคนแบบว่าดูอน j o ยแม้กระทั่งเราทักแค่เพียว่ามีกาลบาทุกคนสนุกสนานไปกับเราแล้วไปตรงนั้นตรงนี้เด็กเด็กก็น่ารักทุกคนก็คือถ้าจะพูดเหมือนเดิมก็จะบอกว่าเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเมียนมากันเยอะๆนะครับค่ะก็อ่าใช่ก็มาแล้วอากูว่าเราคุูวัาเราซีโอว่านาะเปียร์ไลต์เดเ่ย အာပထမဆုံးကတော့ကိုရဲမြန်မာပြည်အကုံလုံးပေါ့နော်မြန်မာပြည်ပရိတ်သတ်ပဲဖြစ်ဖြစ်အတို့ရဲ့မိကေရောရဲ့ကိုစလေးပဲဖြစ်ဖြစ်အကုံလုံးပေါ့နော်ကျေးဇူးများရည်တင်ပါတယ်လို့ပြောရှင်တယ်ပေါ့နော်အ CO နှစ်ယောက်စလုံးမြန်မာပြည်အမြင်တိုင်းပြန်လာတဲ့အချိန်မှဆိုရင်အမြင်တိုင်းပျော်တယ်အပြုံးလေးတွေတွေ့ရတယ်မြန်မာရဲ့ပရိတ်သတ်ချစ်စရာကောင်းတဲ့မူဗ်မန့်လေးတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အမြင်တိုင်းကိုပျော်ရွှင်ပြီးတော့ပျော်တယ်အဲ့တော့အားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်မြန်မာပြည်တို့လည်းကြာပါလို့ပြောလိုက်တယ် ว่าใส่ชวยพม่าแล้วหล่อลงนี้ใส่ไปแล้วอ่ะทุกเดียวอ่ะกูมาตีแหละเมียนมาอุ้ยซ่าอุ้ยไปแล้วโก้ๆกูฉ้อเด้สุล่ะกูมาไม่เหยปิดดีแล้วเซลีขึ้นนี่ดิเนาะยิ้มต้อนมาเยสอะยาบเมียนมามี follower ตัวเล้ตุ๊บเยอะจนเล้เมียนมามีมาไอ้ยันเปาะเด้แหละดิบ่ผิดแล้วสุล่ะเมียนมามีปริตติแล้วสุเนี่ยคอมเมนต์เยอะเดไอ้นี่เมียนมาวุส่งแหละห่านี่ดิจี้ๆไลซื้อเนี่ยๆเนาะเมียนมาวุส่งเนาะ อายันเพียเลยแลนิ๊กตอกตเยีวเลยแซโผล่เราต็มอันี้ไล่กันเลยน้งไล่ดีอยันเดเนี่ยชอบไหมแบบชุดเมียมาดเวสอะไรเงี้ยะก็คือตอนแรกคิดว่าใส่แล้วจะไม่หล่อพอใส่จริงเออหล่อซาซาเด้วเดชัยมาฮะมันไหนมาเพี้ยนไหนวุฒนะรามาชอเทเนีะยแหละวเดชัยมาสวยอ่ะจะหน่อยชอเชอบแ่ละเด้ออน่ามาจเน่นะ ¿Qué <laughs> te